สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้เวลาเข้าครัวแล้วจ้า หลังจากที่นอนเต็มอิ่มมาเบิดมื้อแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า วันหยุดนี่ก็หยุดอีหลีค่ะ บ่เฮ็ดหยังค่ะ พักผ่อนค่ะ เต็มที่ค่ะ เก็บแรงไว้สู้งานต่อจ้า พอตื่นขึ้นมาก็คิดอยากเมนูปลาแดกค่ะพี่น้อง คิดอยากแนวส้มเมนูแซ่บๆเนาะจ้า นี่จ้า ก็เลยว่าสิจัดตำแครอทค่ะพี่น้อง มีแครอทอยู่สามหัวจ้า มาแซ่บนำกันค่ะ เว้าแล้วก็ลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ไปค่ะ ไปแซ่บพร้อมกันจ้า อันดับแรกมาสับกันเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้อง แปรสภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตำแครอทแล้วจ้า มีขนมจีนมากินแกล้มด้วยนะคะ กับแตงกวาจ้า เจ้าของช่องดับเบิลทีชวนชิมนะคะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ มาจ้า แซ่บๆนำกันค่ะ ถูกใจค่ะค่ะพี่น้องจ้า คำแรกไปเลยค่ะ นี่จ้า กินมือยังแซ่บพี่น้อง ขออนุญาตกินมือนะคะ แซ่บค่ะ ลาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย